สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมวันนี้เราก็มีนะครับผมหมูย่างนะครับ หมูย่างว้าวว้าวโอ้ชิ้นใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคอหมูนะ
แจ๊คมีหนังยางไหมครับ ขอเส้นหนึ่งผมมัดผมหน่อย
โอ้วันนี้เรามีแขกมาด้วยนะครับ วันนี้ปู่มหามุนีนะครับ
เลยเข้ามาบล็อกไม่ใช่เรียกมาคุยอะ
หลายๆคนก็อาจจะรู้จักนะครับ ตอนนี้พี่ทุนาก็มาถึงแล้ว
นะครับน้าอยู่ฝ่ายไหนนะครับน้าอยู่ฝ่ายไหนนะครับถามว่าน้าอยู่ฝ่ายไหนน้าเขาก็ยืนการคำเดิมเลยครับเขาก็อยู่นะครับ
เรื่อยค่อย อร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ
กับแม่อยู่แล้วนะครับเขายืนการคำเดิม
นะครับ น้ำจิ้มมันจะแบบออกเปรี้ยวๆหวาน
บอกเลยอ่ะเปิด เปิดร้านอาหารสบาย
เข้าใจไหม
ๆตะไคร้
เลยผมบอกเลย
ตะไคร้
เหมือนได้กินกลับมากินอาหารพื้นเมือง
ทั้งสองคนแหละครับ
ครับ
นะครับก็ยืนการคำเดิม
นี่พระเอกเราก็นี่ครับ
นะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลง
พี่นาก็กำลังมานะครับพี่นามาถึงแล้ว
นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูในครัวกันว่ามีอะไรกินเพิ่มนะครับ
นี่ครับอ๋อไม่เอาครับไม่เกียจยืนการคำเดิม
มีอะไรกินเพิ่มบ้างครับเนี่ย
อันนี้ของเรา
เพราะฉะนั้นเนี่ย
หืม
อันนั้นตักไปแล้ว
ก็ปล่อย
เหรอ
ต้มแซ่บเนื้อนี่ไง
นะครับเป็นไปตามกรรม
เหรอโอ
อัน้นี้ของเรา
เดี๋ยวไปกินข้างนอก
นะครับเขาก็พูดไปชัดเจนแล้ว
ฮะ
ข้างนอกด้วยกันก็ได้
นะครับเรื่องเกี่ยวกับลุงพล
อยู่ข้างนอกด้วยกันบอกตักไป
อืม
ป้าแตน
เลยบอก
นี่เต็งนู่นน่ะฝั่งทางพี่นกน่ะ
เขาพูดนะครับ ว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามกรรม
เหรอ กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวค่อยหั่นนี้ออกไป
นะครับ FC ก็เลยปล่อยให้มันเป็นไปตามกรรม
เดี๋ยวรอพี่นามาก่อนนะครับ
นะครับ
วันนี้มีปิ้งหมู
แต่แต่กรรม
แล้วก็มี อันนี้ต้อนรับแขกวันนี้เราก็ปลูกต้นไม้นะฮะทำงานทั้งวันเลยวันนี้นะครับ
ความชัดเจน
ใช่
ตั้งแต่เช้าเลย
ใช่
อืม
ฮะ
นี่นะครับ
ปู่ยังไม่ชิมน้ำจิ้มเลยเนี่ยชิมน้ำจิ้มยัง
อร่อย อร่อย
น้ำจิ้มชิมยัง
อร่อย
อืมลองชิมน้ำยัง
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
แล้วผมก็บอกนะครับ
พี่นา
กับพี่น้อง FC นะครับณตรงนี้เลยนะ
อืม พี่วีออสไปอาบน้ำครับ
นะครับในฐานะที่ผมอยู่ตรงนี้
อันนี้หน้าอยู่ไหน
พี่วิพี่วินนาก็กำลังมา
ไปเลยไปซื้อเรื่องไฟกัน
ถ้าใครวิตกกังวล
อ๋ออันนี้ต้มแล้วก็ใส่เห็ดปิดท้าย
นะครับถ้า FC คนไหนวิตกกังวลเรื่องเกี่ยวกับลุงป้า
ดูค่ะ
แสดงว่าคุณไม่มีความเชื่อมั่นในทนายเขาเลย
นะครับ
เข้าใจไหมฮะเอออันนี้คือเรื่องจริงคนอื่นคุณไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ
หืม
ไม่ได้มีประโยชน์
เขาไม่ลงมา
หืม เพลงเพลงมาตอนไหนเนี่ย โอ้ ไม่เข้าใกล้ พี่นาพี่นัทเปิดเพลงเหรอ
ไม่พี่นาดูพี่นาทำอะไรอยู่ทำอะไรนะอยู่
เอาเอาเอาเขาซื้ออะไรมาเนี่ย ลูกน้องลูกน้องหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวไปดูเราไปดูพี่หนูนาก่อนพี่หนูนามาแล้ว ไหนเอ้ยลูกน้องก็สะ
อะไร
ลูกน้องเป็นยังไงนะครับ
ลูกน้องบอลูกน้องเอาเข้าบ้านแล้ว
อ๋อ
โอ้
อะยังหัวเอ่ยได้ยินเห็นอะไรสดหัวหัวไหม
อีหยังหัว
อ๋อบ่
มันมีหยังหัวได้ล่ะ
บ่
มีแต่ดินนี่แหละ
อ๋อ
ดินไอ้นิดไงไอ้น้ำมันเล่นขี้ดิน
อ๋อ เล่นดิน
มันเล่นดินแล้วก็เอาเอามันขึ้นรถสิพาพานางไปฉีดวัคซีน
เสียละ
บัดนี้ไอ้พ่อฉีสิฉีดวัคซีนไปยาไอ้ยาทายพยาธิแมันบ่
อ่า
เพิ่นบอกว่าเอ้าฝากถือเอเนี่ยไปหาโทรศัพท์ก่อน
อ่ะ
โทรศัพท์เอใส่เพิ่นก็เลยบอกว่าไอ้มันมันมีเลือดไหม
อืม โอ้
เพิ่นก็เลยบอกให้ท่าอาจน้องอาจสิแบบเป็นอีหยังสิแหมเพิ่นก็เลยบอกให้ถาเมือง
อืมบ่ อ๋อ แต่ว่าตอนนี้ปลอดภัยละบ่เป็นหยังละ
อาจ บ่เป็นหยังมันก็เพิ่นบอกว่าถ้าเกิดเบื่อน้องเบื่ออาหาร
อ๋อ อืม
หรือว่าน้องอ้วกจั่งซี้
ต้องกินข้าวแบบบ้านๆนะบ่เรียกว่า
เอ่อแต่ว่าน้องบ่เบื่ออาหาร
อืม
ยังกินข้าวยังเล่นอยู่คือเก่า
อืม
ก็แปลว่าน้องบ่เป็นหยัง thank you
ไปใหญ่มื้อนี้ปูมามื้อนี้
อ๋อวันนี้ปู่มุนีมา ปู่มุนีมาจากไสนี่
ย่าง ย่างหมูเป็นได้กินฝีมือปิ้งหมูอะติดใจ
ว้าวติดใจ
ติดแต่แจ่ว
ติดใจ
ติดแต่แจ่ว
ติดใจแก้วขมบ่
บ่แจ่วแจ่วอันนั้นนะแจ่วแจ่วแจ่วตะไคร้
โอ้
อืม
ย
ลงมาร่วมพิจารณาด้วยอ่า
สวัสดีค่ะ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 
อ่าเห็นไหมอายามาแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
อะไรอะไร
สวัสดี
อะไร
อะไร
อะไรเมื่อกี้นี้บอกให้เอาหมามาตุ๋น
เอาอืม
หมาอยู่ไหน
พี่แม่สวัสดีค่ะ
เราจะได้กินพร้อมกันเลยรับรอง
อะไรของไอ้
เออ
เลยยอดพุ่งปูดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นคนสวยไม่ได้เลยหอมแก้มก่อนเร็วไปหอมแก้มก่อนเลย
โอ้ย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 
หอมแก้มก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เอาจบอีหลีตัวนี้
นี่เหรอ
เอา
นอนเลย
ต้องเช็ด
ดีๆสิ
นอนเอ
ปากก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อนะฮะ
แล้วทำไงอ่ะ จะหอมแก้มเหรอ
เออ
ขอเยอะ
จะหอมแก้มขอ
เออ
FC ยัง ขอขอ FC ยัง
หอมมะลินะฮะนะ
ขอยัง ขอยัง
โอ้ย
ขอหอมแก้มหน่อย
โอ้ยดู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 
อืม
ป่วยเตรียมตัวให้ดีเถอะป่วย
เออ อืมนี่
อืม
คิดก่อนคิดก่อน
อือหือ
เออ
คิดก่อน
โอ้
ว่าว่าจะกล้าหอมแก้มไหม
คิดก่อน
ว้าวอ่ะเดี๋ยวเรามาฮะ
ทำอะไรกัน
หมูย่าง
อ๋อเป็นเป็นระเบียบครับพี่พี่พี่อะไรเนี่ยพี่ทิมเนาะ
ยาก ต้มเอ็นแก้ว
หมูย่าง
ฮะ
พี่ทิมครับมันเป็นระเบียบ
ต้มเอ็นแก้ว
ว้าว
ป้า
นะครับ คือเจ้าของสำนวนเนี่ยนะครับจะต้องไปเป็นโจทก์ร่วม
ขยันแท้แต่ละวัน ป้า
นะครับ เพื่อยืนยันเอกสารและสำนวนที่ยื่นต่ออัยการ
โอ้โห
เราก็ต้อง
นะครับเข้าใจ
อลังการงาน
พวกเราต้องครบ
ไหมฮะ
สร้างแท
แก๊ง
้
เนี่ย กองกลับบ้าน
น้องลืมกระติกข้าว
เข้าใจไหมฮะมันเป็นระเบียบอยู่แล้วนะครับเป็นระเบียบ
ข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวมี
เอาไปหั่นบะ
อยู่แล้ว
ข้าวเหนียวมี อันนี้อุ่นยัง
ฮะ
น้องน้องน้องลืมกระติก
เพราะฉะนั้นน่ะผมบอกให้เลยนะ
เอา
ข้าว
ไม่ต้องลืมหรอก
เดี๋ยวนะครับ
อ่า
เปล่าพอดีน้อง
เอาพี่นกหั่น
ทีมงานนะครับของทนายตั้มซัก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีใส่ข้าวลืม
ว้าว พี่นกน่ารักมาก พี่นกหั่นนะครับ
ซักกันนะครับ
กินดิอ่ะ
รับรองได้มันนะครับ
ชิมอีหยัง
ผมน่ะอยากจะให้ดูใน
ไอ้แล้วใส่ได้ขีบวะเนี่ย
โอ้ย
หนังเลย
ขยันทำแท้
นะครับ หนังจีนที่เขา
อืมต้อนรับแขกได้ไหมเนี่ยต้อนรับแขก
สุดยอด
เนี่ย
ครับ
ร้อน
มันร้อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
พี่นายจะเพิ่งเอาเอาไอ้ที่รองก่อนจาน
เดี๋ยวเดี๋ยวทอดไข่ก่อน
หาจานรองเดี๋ยวยกไปนะเดี๋ยวลวกบ้านตัวเอง
อืม พี่ออสไปอาบน้ำนะครับพี่ออสไปอาบน้ำ
จานเล็กไม่มีเหรอ อะไรลูก
อ่ะได้
ฮะ
อาชิมเนี่ยอ่ะนั่งเนี่ยอ่ะ
อะไรคะ อะไรคะสุดหล่อ
ไม่เมื่อกี้ยังไม่ได้หอมเลย
อ๋อเหรอคือที่มานี่คือจะมาขอหอมเหรอ
อืม ใช่ เมื่อกี้นี่เช็ดปากแล้ว
อ๋อเช็ดปากแล้ว
ใช่
Are you sure อะไหนดิ
เขาอยากให้ผม
อ่า
ไอ้ที่เดินมานี่คือเดินมาทำอะไร
ย้ายจะตาย นี่ครับ
ฮะ
รอไข่เจียวบอกดิ
อืม
เขาอยากให้ผมย้ายจะตายย้ายผมย้ายฝั่งจะตาย
อืม
รอไข่เจียว
อืม
นี่ครับมงคลก็อยากให้ย้ายฝั่งนะพูดทุกวัน
สิมาหอมแก้มบ่ลูกเอาสิหอมก็เป่าหอมเหนือกว่าชีวิต
บอกไปก่อนเด้อให้เราอาบน้ำเด้อ
ฮะ
นี่แหละมงคลพูดทุกวัน
บอกซะก่อนว่าท่านได้อาบน้ำได้กล้าหอมบ่อะ
นะครับอยากให้ย้ายฝั่งให้ตานันย้ายฝั่งผมย้ายฝั่ง
หอม
อันเนี่ยอันเนี่ยของแท้แล้วเนี่ย
แน่ฮันแน่
ผู้ใดหอมไผ
เอ้ยเนาะ
เออ
ปูเอ้ย
อืม
เอาเอา
ใครหอมใคร
ไปไป
ป้าทำต้มยำโอ้ยดู สุด
อืม
นะครับพี่เขียมบอกแค่ฟังปู่พูดก็รู้แล้ว
ยอดเลยฝีมือ เปิดโฆษณาเข้ารอบหกรอบ
นะครับของผมไม่เหมือนนะครับ
โอ้
ไม่เหมือนกับนะครับทนายความอาชีพ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะคุณเมตตาช่องคนในบ้านหนูนา
นะครับของผมเป็นแค่นะครับ
เอาลองชิมสิอ่ะ
คนที่มีประสบการณ์
สวัสดีคุณแคนดี้แคน
ปูเขากินแล้ว
นะครับอาศัยว่าขึ้นศาลบ่อย
สวัสดีคุณมา
นั่งรถ
นะครับผมขึ้นศาลบ่อย
พี่นัทมีอะไรนำเสนอน้องทุกวัน
นะครับแล้วก็ไปดูวิธีการซักการถามไถ่การถาม
อืม
ใช่ค่ะ
นำ นะครับ แล้วผมก็ศึกษา
นี่แหละค่ะแม่ครัวเขาจะคิดออก
เอ้าพี่นัทผัดผัดอะไรอ่ะ
ถ้อยคำทุกความคิดของผู้พิพากษา
ทอดไข่ให้
อ๋อทอดไข่ให้เด็กเหรอ
เราทำกับข้าวไม่เป็น
นะครับเขาสอนเราตลอด
อ๋อ
เราก็คิดไม่ออกค่ะน่ากินมาก
เขาก็เหมือนครูอะ
นี่กำลังเตรียม
นะคะ
นะครับเหมือนครู
นะทุกคน
สวัสดีคุณจันทรานะคะ
สอนเรา
เพื่อน
ในหลักการ
สวัสดีค่ะ
ทำกับข้าวนะครับ
ว่าความในหลักการพิจารณาอะไรต่างๆ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
เราจะได้รู้
มีความสุขทุกคนขอบคุณนะคะ ส่วนพระเอกของเราก็กำลังย่างค่ะ
นัดอะไรนะนัดแปดหลอดอะเฮ้ยใครใครเป็นนัดแปดหลอดเว้ย
กำลังหั่น
ยี่สิบหลอดยี่สิบ
แปด
เอ้า
แปดหลอดมันน้อย
หลอดเอาไม่อยู่ค่ะ
เอาเขาเปลี่ยนชื่อใหม่กันแล้วเหรอ
ไป
เอ้า ใช้ยาใหม่แล้วนัดแปดหลอดเนี่ย
อืม
เบลเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
แปดหลอดเอาไม่อยู่ใช่ไหมคะ
แปดหลอดมันน้อยไป
นะครับพี่
อะไรคือนัด
พี่นัท
สมโชค
แปดหลอด
บอก
นะครับ เตือนด้วยความหวังดีครับ
ไม่สมฉายา
อ๋อหลอดดูด
หลอดดูด
หลอดดูดเหรอ
ปูหลอดดูดเด้อ
เนี่ยทำกับข้าวนะคะ ถ่ายทอดวิชา
ว้าว
พี่สมโชคนะครับบอกว่านะครับอยาก
มาจากคุณสามี
ว้าว
ทานอาหารโชว์นะครับในในเอ่อในโลกของ YouTube เนี่ยนะครับ ส่วนมากจะเป็นการกินโชว์เยอะ
โอเคทุกคนนะ ก็
นะครับ แล้วแต่รายการนะ
วันนี้มากินข้าวด้วยกันนะครับนะก็ขอบคุณทุกคนนะที่ให้การ
นะครับ เวลาที่มีอะไรแบบแปลกๆนะส่วนจะดี
รับชมนะครับสวัสดีครับ